หนังจีนที่ช่วงนี้ที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่ก็คือเรื่องนาจานั่นเองนะคะ หนังเรื่องนาจานะคะก็จะมีตัวละครเด่นอยู่2ตัวนั่นก็คือนาจากับอ๋าวปิ่งซึ่งในเรื่องเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษต่อกันและกัน เพราะนาจากับอ๋าวปิ่งนะคะเขาเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของกันและกันสำหรับใครที่อินกับมิตรภาพของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า EP นี้เนี่ยอาจจะช็อกได้นะคะ เพราะประวัติจริงๆของนาจาและอ๋าวปิ่งเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะ และที่โหดร้ายกว่านั้นเลยก็คือนาจาเนี่ยเป็นคนฆ่าอ๋าวปิ่งตายค่ะ เอางี้เรื่องราวจะเป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวจูจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดตำนานเทพเจ้านาจาปราบมังกรกันค่ะ เทพเรามาเกิดทั้งทีเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดา ปกติมนุษย์ทั่วไปเนี่ยก็ตั้งท้องแค่9เดือนเนี่ยก็คลอดแล้วถูกต้องไหมคะ แต่อินฟูเหรินเนี่ยตั้งท้องนาจาถึง3ปี6เดือนค่ะ จนกระทั่งถึงวันขึ้น9เดือน9ค่ะ ปีมะเมียก็ได้ฤกษ์นะคะ นาจาเนี่ยออกมาจากท้องแม่ค่ะ ตอนที่นาจาคลอดออกมาคะทั้งพ่อทั้งแม่นี่คือแบบตกใจมากนะคะ เพราะไม่ได้คลอดออกมาเป็นเหมือนเด็กปกติทุกคน อินฟูเหรินเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นก้อนเนื้อแบบแปลกประหลาดค่ะทุกคน แม่ทัพหลี่จิ้งก็คิดว่านี่ไม่ใช่ลูกฉันแล้ว ต้องเป็นปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดที่มาเกิดแน่นอน ก็เลยเอาดาบมาฟันจนเห็นข้างใน ปรากฏว่าเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่วิ่งทะลุออกมาพร้อมกับผ้าแพรสีแดง และกำไลทองคำที่อยู่แขนขวาค่ะนาจาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กที่มีบุญนะคะ แต่เกิดในธาตุไฟ มีอารมณ์ร้อน พละกำลังเนี่ยก็จะมากกว่าปกติ ถ้าไม่ได้อาจารย์มาช่วยขัดเกลาแนะแนวทางเนี่ย จากที่จะเติบโตไปในทางที่ดีเนี่ย อาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้บ้านเมืองได้ สุดท้ายนาจาก็ได้เป็นศิษย์ของเซียนไทอี้นะคะ และได้รับอาวุธจากเซียนไทอี้นั่นก็คือหอกและวงล้อเพลิง ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยถ้าใครแบบว่าได้ดูซีรีส์หรือว่าหนังอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะได้เห็นได้ว่าหอกและวงล้อเพลิงเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวหรืออาวุธประจำตัวของนาจาเลยก็ว่าได้ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ตอนนาจา7ขวบเนี่ยนาจาก็ได้แอบเอาอาวุธของตัวเอง นั่นก็คือผ้าแพรแดงเนี่ยที่พ่อซ่อนเอาไว้ในคลังสมบัติเนี่ยเอาออกไปเล่นค่ะ จนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยนาจาก็ได้เจอกับอ๋าวปิ่งค่ะทีนี้เนี่ยเราก็มาดูฝั่งของอ๋าวปิ่งกันบ้างดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหน ต้องเท้าความก่อนว่าชาวจีนเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องมังกรอยู่แล้วเนอะก็จะเป็นตำนานว่ามหาสมุทรทั้ง4ทิศเนี่ยอยู่ในเขตอำนาจของพญามังกร ในตำนานของอ๋าวปิ่งนะคะ เราจะมาโฟกัสกันที่ทะเลตงไห่หรือว่าทางด้านทิศตะวันออกที่เป็นเขตปกครองของอ่าวกวงนะคะ ต้องเล่าแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน คืออ๋าวปิ่งเนี่ยเป็นเจ้าชายมังกรนะคะ ที่เป็นลูกชายคนที่3ของอ่าวกวงค่ะ และด้วยความที่มีพ่อเป็นพญามังกรและมีอิทธิฤทธิ์มากด้วยอ๋าวปิ่งเองก็เป็นมังกรที่มีพลังมากเช่นกันค่ะ เขาเนี่ยสามารถเสกฝนได้นะคะ ในเวลาที่เกิดสงครามหรือว่า เกิดภัยแล้งขึ้นมาเนี่ยอ๋าวปิ่งก็จะเป็นคนที่เสกฝนให้กับชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านก็เลยนับถือแล้วก็เคารพอ๋าวปิ่งเป็นอย่างมาก ทีนี้เนี่ยอ๋าวปิ่งก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้ทะเลตามปกติเนี่ยนะคะ จนอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่จูนเล่าไว้ข้างต้นเนาะ นาจาเนี่ยได้ออกไปเที่ยวเล่นแถวทะเลค่ะ แล้วบังเอิญว่าคือเล่นเยอะไปหน่อยเนาะ บวกกับที่ตัวเองเนี่ยคือมีพละกำลังเยอะอยู่แล้ว ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่านาจาเนี่ยเป็นเด็กหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเทพที่มีพลังเยอะมากเนาะ โอ้โห ทีนี้เนี่ยสะบัดผ้าแพรแดงทีหนึ่งนะคะ สั่นสะเทือนไปทั่วทะเลเลยค่ะ พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้ค่ะ พออ๋าวปิ่งขึ้นมาเนี่ยก็เจอกับนาจาค่ะ ก็เลยรู้ว่านาจาเนี่ยเป็นคนฆ่าทหารของตัวเองตายหมดเลย ทีนี้พอมีคนมาฆ่าพวกตัวเองเนี่ยใครจะไปยอมถูกต้องไหมคะ ก็ไม่ยอมค่ะ งานนี้เนี่ยโอ้โหอ๋าวปิ่งก็กะเอาคืนนาจาเต็มที่ค่ะ ก็คือนาจากับอ๋าวปิ่งเนี่ยสู้กัน